สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะกับ ซีรีส์กาชามูมูตอนสุดท้ายมั้ง <laughs> อาจจะมีตอนที่4อันนี้ตอนที่3นะครับกับกาชามูรอบนี้เราจะมามูกันที่ กระท่อมโรงไม้กระท่อมโรงเลื่อยไม้อะไรก็แล้วแต่นะโรงเลื่อยไม้แล้วกันนะโดยที่เรามาอยู่ที่โรงเลื่อยไม้กันแล้วนะฮะแล้วก็ใช่แล้วตรงนี้มีเพื่อนมาเปิดอยู่1คนนะฮะไม่เป็นไร ก็ มาอยู่ที่ Channel 8 นะฮะ Channel ประจำที่ผมจะใช้เปิดกาชากันนะ ตัวที่ผมเอามายืนด้วยกันก็จะมีนี่ฮะ จีนอตครับจีนอตตัวขวา <laughs> ชี้ผิดตัวจีนอตนะฮะจีนอตตัวนี้ฮะผมแล้วก็มีอะตอมิกซามูไรนะฮะแล้วก็ด้วงแสงครับตัวโปรดผมเองฮะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าโรงเลื่อยไม้นั้น200 โล จะให้เราได้เท่าไหร่กันก่อนอื่นเลยนะครับตอนที่1นะฮะ200 โลกับบ่อน้ำพุเราผ่านไปแล้วและตอนที่2นะครับ200 โลกับดินแดนทะเลทรายเพื่อหาตัวไฟนะฮะตอนนี้เรามา200 โลที่โรงเลื่อยไม้นะ หรือเราไม่เปิดที่น้ำพุวะ บ่อน้ำร้อนเอาไม่เอาอะโรงเลื่อยไม้นี่แหละ จัดไปเลยดีกว่ามาดูกันนะฮะ มาตู้กาโร่และซิลเวอร์แฟงของเรา จะได้กี่ตัว ใครยังไม่ดูคลิปก่อนนะไปดูได้เลยนะครับไป ไม่ได้บอกให้ไปตอนนี้นะดูก่อนดูก่อนหมายถึงว่าผมเริ่มกดกาชาแล้วนะ10 โลแรกครับมา10 โลที่2โล20ครับ20นับงี้20ยังเกลืออยู่ครับ30 30กับลงเรื่อยไหม30กับลงเรื่อยมา 2ไหม2มาเส้นเดียวมาเส้นเดียว หลุดปะเนี่ยไม่หลุดดิ เอ้ยกาลงมาโอเคการันตีแล้วว่า200นี้เราได้2ตัวแน่นอน เดี๋ยว ขอเบิ้ลอีกได้ไหมขอเบิ้ลอีกได้ไหม กาโร่มานะกาโร่มานะ30 โล30 โล40ครับ40มี5ดาว1ตัว40จะมี5ดาวตัวที่2ไม่มี50 50นี้จะมีตัว5ดาว มา60คุณลุงซิลเวอร์แฟงอายุ60เปล่า คุณลุงอายุ60ก็มาตอนนี้เลยครับ ไม่มาแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภกดรัวๆไปสัก3ครั้งนะ1 2 3กูเบิ้ลอีกทีนึงก็ได้สิ โถเอ้ยนึกว่า5ดาว <laughs> ตอนนี้100โลมาแล้วผ่านไปแล้ว100โลนะได้กาโร่มา1ตัวนะฮะ มา110 110 110มันต้องผ่าแล้วนะแถวๆเนี้ย120มาสักตัวให้อุ่นใจให้มัน100ละ1ก่อนได้ไหม120 130 130ฟ้าม่วงไม่ม่วงไม่ม่วงฟ้าแม่งใสวะ140มาดิ เฮ้ยคุณจะแพ้ทะเลทรายโง่ๆเหรอโรงเลื่อยในตำนานเนี่ยโรงเลื่อยในตำนานเนี่ยคุณจะแพ้ทะเลทรายโง่ๆเหรอ เดี๋ยว มันต้องแบบอัญเชิญมา ไปเรียกคุณลุงมาดิ
The target is too far away.
เราต้องมี target ด้วยกด skill ไม่ได้ กาโร่ เรียกคุณปู่ซิลเวอร์แฟงมาด้วยนะ โอเคนะเรียกปู่มาด้วยนะ ปู่150คุณปู่ไม่มา โอเค4ดาวซ้ำ160 160เฮ้ยเกลือเหรอ170 5ดาวมาครับแต่หลุดนะ น้องระเบิดมานะ170ตอนนี้170โลมา5ดาว2ตัวนะครับมาโลที่180ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์แล้วนะอยู่นึกว่าฟ้าเปลี่ยนสี ก็คือปกติผม100ละ1อันนี้180แล้วได้มา2แล้วนะ นี่190นะแถมสักตัวน่ะ แถม2ตัวก็ได้ไม่ว่านั่นไงมาแล้ว2ตัวมาตัวเดียวมาตัวเดียวมาตัวเดียว อะไร ใช่ลุงปะเนี่ย เอาละเราการันตีกูเลือกใครดีเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บการันตีไว้เลือกนะขอไปลองก่อนว่าชอบตัวไหน คือลุงเป็นตัวเคาน์เตอร์ออเบียที่ดีไง ส่วนซิลเวอร์แฟงก็เป็นตัว meta ใช่ไหมแต่แบบตัว meta มันมีหลายตัวไงตัว meta ก็มีทั้งอาร์คน้ำคีน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสลัดน้ำนะ แต่ลุงมันคือตัวฆ่าออเบียที่แบบในเกมมันมีไม่กี่ตัวเว้ย แล้วลุงมันคือทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมรู้มานะ มาโลสุดท้ายครับ200ตัวที่4มาไหมครับตัวที่4ตัวที่4ฟ้าเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนโอเค โอเค ก็ลงเลื่อยไม้นะได้มา3ตัวนะครับ ไม่รวมการันตีนะ เดี๋ยว การันตีก็ผมขอเก็บไว้แล้วกันนะยังไม่รู้ว่าจะแลกใครดีนะระหว่าง คุณลุงซิลเวอร์แฟงกับกาโร่นะฮะ ไหนเอาคุณลุงมายืนสิ คุณลุง คือชอบ4ตัวอยากให้มันยืน4ตัวทำไงดีวะเนี่ย นี่ เอาวะ เอาวะ ไม่เท่เลย เอานักดาบมาดีกว่า อะตอมิก เอ้ยเอาอะตอมิกอยู่ไหนวะ เอ๋ เอ๊ะ5 ดาว เอาวะอะตอมิกผมหายไปไหนวะ เฮ้ยเอาอยู่ดีตาโบโอ้ตาถั่วจริงอ่ะโอเคก็จบไปกันนะครับกับคลิปลงเลื่อยไม้200โลได้อะไรกันก็ตามนี้เลยครับผมใคร กดข้ามมาก็ สรุปให้ฟังตรงนี้เลยนะครับว่าได้ทั้งหมด3ตัวนะครับได้กาโร่1ตัวได้คุณลุงซิลเวอร์แฟงนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระเบิดนะฮะระเบิดลมนะเอามาทำไมก็ไม่รู้แต่ก็โอเคอย่างน้อยผมได้เศษมาใช่ไหม ก็ไป รอแลกนะฮะก็เก็บเศษมาไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เดี๋ยวผมเอามารอแลกพวกอาร์คน้ำอะไรเพิ่มเนาะแบบ เนี่ยสลัดน้ำอาร์คน้ำอะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเพราะผมบอกเลยว่ามันมีอีกแน่ๆแต่ว่าจะไปเปิดที่ไหนอย่างไรนั้นยังขอเก็บไว้ก่อนเพราะยังไม่รู้จะไปเปิดที่ไหนนะฮะเพราะมันมีอีก159ตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวอาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาเป็น200แล้วมาเปิดกันใหม่ในเซตน่าจะเป็นอะไรกันก็ อย่าลืมกดติดตามรับชมรอรับชมคลิปหน้ากันได้เลยนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝันดีครับ